ขึ้นเทิงแล้วบ่จัง
โอ้ยมันอยากเลี้ยงผู้เลี้ยงนี่
ขึ้นเทิงแล้วบ่จังเนาะ
ดังมึงทางกลาง ตำได้มึงเงี้ยน้ำเด้อทางกลางเดี๋ยวมันเป็นทางกลาง
ถอนหัวเขานะ
ทางเมืองนี้นั่น ทางนี้ ต่ำเลย ต่ำเลย
เห็นบ่
หรือว่าเพื่อนได้มาก็
อ๋อบ่ทำบ่คำว่าทางทางไม่ดู
ไป ลง เอาไปเลย
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสอนมาหาหนูพี่น้องอยู่กับไร่อยู่นาคือเก่ามาอีกเทื่อที่สองพี่น้อง มื้อนี้เฮามาล่าโดยเฉพาะพี่น้องมายิงเอามื้อนี้ ว่าเฮาสิได้หรือบ่ได้ก็เฮาไปเบิ่งกันเลยเนาะ
เจ็บตาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ตาบ่โอ้ยยิงสองเถื่อยิงเถื่อที่หนึ่งลูกนาบ่เข้าพี่น้อง <laughs> ลูกนาโดนคืน
เดี๋ยวที่หนึ่งนี่ เห็นหลักฐานเลย มันถ่วง
หนูหกบ่มีแต่หนูหกเลย อ่าที่ตัว
โอ้ยหัวจิอันนั้นห้ามไม่ใช่นี่
เห็นบ่เจ้
เห็นอยู่
คือหนูมันแล่นลงก้อนไม้นะพี่น้อง นี่กำลังบิดเอาอยู่
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบ่เห็นเลยนี่ ลงเลย ไปก็ได้มันเยี่ยงกันได้นี่ ในทอก็ไม่เห็นเอ้า
เออ
ตอด เฮ้ยตัวนูเห็นตัวนู เอาขึ้นก้อนแลนนี่
เพิ่นนอดติดน้ำแล้วคอยมุนดึงขึ้นนั่น
มันทางไปยิงได้ กันบ่ได้ กันว่าเนี่ยเพิ่งสิตอดคนแล้วก็เป็นนี่แหละ
นี่พี่น้องหนูนี่เห็นบ่ บ่หนูนี่ แน่รุดเลย
อืม นี่มันตองนี้มันหน่อยโผล่สตาสวดโน่ก็ดิ
<laughs>
โอ้ยต่อท้อง
มาเริ่มควัดงามแล้ว
เอ้ยเอ้ย มากกว่ากับควัดก็อีกได้ซ่อนแน่นอน
เห็นแต่คน
เฮ้ยจำท่ากู
เพิ่งก็เพราะเพิ่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
คนมันก็ใช้นะก่อนใช้ท้องไปก่อน
ก็โดนคนเสียอยู่
บิดแน่นๆโลดบิดแน่นๆโลดเออบิดเกี่ยวเขาเรื่อยๆเกี่ยวเขาเรื่อยๆคอยดึงขึ้น เกี่ยวเขาเรื่อย
นี่พี่น้องหนู
จับมาจับมาจับมา
ๆจับได้บ่จับเอาบัดนี้หยุด
โอ้
มันจนมันตาย
เจ๊เจ๊ ไตก็บ่ไต
ได้แล้วพี่น้องเอ้ย
ก็บ่ยั่ง
นูนจนตาสวด <laughs> ก็คือ มุงเดียวนี่ก็ได้ซองโต้พี่น้อง ซองโต้ เพิ่งก็หลายลายว่ะ
เนี่ยพอหางานมาจะได้
หืม
ยังมีอยู่บ่เจ๊
เจเจ
อยู่ไส
อะไรแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
บ้ากะโหลขึ้นหนึ่งหมดนะ งานเท่าไหร่
เฮ้ย
พูนพูนพูน
<laughs>
โอ้
ทีม ทีมงานเท่ากะ ขึ้นกบใหม่ไหลหนูพี่น้อง <laughs> สุดยอดเลยทีมงานเท่า
ก็เอามานี่นี่ครับ
อุ่นอยู่กับป้ายกงใหม่ผมพี่น้อง ในมืออันพ่นตัวนี้ก็ได้ซองโต้พี่น้องเอ้ย
ยอม ให้ค่อยเปิดเครื่องถ่ายรูปกันดิหน่อยก่อน ตัวนี้
นี่ก็คือ หนูเฮาหามาได้เนาะเอาหามานับเบิ่งว่ามันจะได้จักโตได้จักโตกันเจ้
เดี๋ยวเพิ่งให้เขาจกออกมาก่อนไหม
สิบสี่โต
ว่า สอง
สามสี่
สอง
เจ๊
สี่
นกคุมก็มีพี่น้องนี่นี่ก็นกคุมนกคุมก็ได้ตัวหนึ่ง
เนาะ
ห้าโต ยังบ่ได้ฮอดเฮือน ยังบ่ฮอดจุดอยู่กำลังสิบห้าโต พักผ่อนดีเสีย
อ่า
มื้อนี้ จะเอาประมาณสามสิบจังสิเมื่อพี่น้อง บ่ได้สามสิบบ่เมื่อมื้อนี้
เขาคาดหวังไว้แล้ว
นี่ก็คือ มือสังหาร <laughs> มาเป็นทีมมื้อนี้ มื้อนี้มาหลายอย่างเดียวพี่น้อง มื้อนั้นมากับบาเจ้มาใส่อากับหนูซื่อๆพี่น้องมื้อนี้เฮามาล่าแบบมาเยื้องโดยเฉพาะ
มันยัง
มายิงเอา
<laughs> มานี่เที่ยวครับเที่ยว
นี่ก็ลูกนาถึงหนูพี่น้อง
นี่แหละ ในหู
โอ้โหเสียบคนทีเลย เอาพี่น้อง เออนั่น ลอย เอ๊ะเจ๊
มันกระดึงกระทานเลยเอาสาที่เขา
กำลังกำลังงงอยู่เรื่องมา
เอาพี่น้องเอา โอ้จะตัวหมุนเลยวะ
มามามาเฮาก็ซื้อตัวเล็กเนาะตัวนี้เนาะ โอ้
มากกำลังไหลขุด
บ่ได้แล้วบัด
ขึ้นกงใหม่แล้วไปยัง
มาขึ้นแล้ว จะตกบ่ตกมันเจียวมันยามดีชัดเลย
มันสนมันสนได้นี่ไปยังวะ
มันยังบ่ตายเชยบ่ครับ ว้าย
ป้า
อ๋อ
ไม่มีตัด
ถึงบ่แล้วบ่ครับ
ก็ถือแล้วนี่
โอ้ยอย่ายิงอย่ายิงเอาแต่เหยื่อลุงนาฮะ
บ่แล้วนะสิเจ้าก็ได้เขาจะยิง
เออเสียบแล้วบ่นะฮะ
นี่ก็คือ คือลูกนามันค้างอยู่เทิงพี่น้อง เนาะ คือตัวคามาคา เยอะเยอะ
นี่ได้เจ้านะ อุ้ยคำหน้า
เออมันก็ได้กิโล
เป็นไรบ่
กิโล
ลงมา
โอ้ เดี๋ยวนี้ก็เป็นระยะลงทุนเจ้าว่ามันยังบ่ทัน
รู้เขาได้ตายจ้ะรู้มันตาย
ได้อะ
บ่
ได้ก็มาเป็นเผาก็ได้ที่ลง
เขามันตายแล้วก็ถอดลงนาแล้วแหละจะถอดลงที่หมุนแล้วล่ะ
มนมันเลยแหละ
อีเยี่ยม หนูหำอะ
มานำกันก็มีแต่หำอยู่แล้วนี่
<laughs> เอากระทุนนะนะปอกใส่หัวมันนะ
อ้ากัดมือ
อันนี้ โอ้ย เยี่ยมนี่นะเออ
นี่ที่ลูกเลย
เออ <laughs>
แห้งมันเลย เดินเข้าได้แล้วยังไม่ได้ เออนะแม่โตแล้ว พอแล้วอีหลาเอ้ย หายได้แล้ว
นี่เฮากับ กำมาเที่ยงแล้วเนาะ
ไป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 
ถือว่าเฮามาเที่ยงแล้วพี่น้อง เพราะว่าแย่งไปดนมันก็เมื่อยได้นะพี่น้องนี่มันก็ตีสามนะพี่น้อง เริ่มมานอนนะก็มานับหนูเบิ่งสิได้จักโตพี่น้อง เฮานับเฮานับบางนั้น ได้สิบห้าโตบัดนี้เฮามานับใหม่อีก อ๋อมึงก็นับดังๆนี่ติ
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า เก้า เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า
เริ่มทั้งหมดได้ยี่สิบห้าโตพี่น้อง
เก้าห้าทั้งหมด นี่อะไรกัน รอแมวเนี่ย
นี่เฮาก็มาพักผ่อนแล้วพี่น้อง มันก็เริ่มเมื่อยล้าแล้วเมี่ยงมาหลายแล้วก็สิ มานอนนำมันพี่น้องเอ้ยมื้อเช้าเพิ่นจะสิได้เมื่อ แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเนาะ แล้วก็อย่าลืมติดตาม เป็นกำลังใจให้บ่าวซอนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดแชร์นี่เด้อ
เลมอนลูกเจเลย